สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวดูน้ำตกสายเล็กๆที่อยู่ใกล้กับไร่ข้าวโพดของเพื่อนนะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กไม่ค่อยจะมีคนมาเที่ยวกันนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศก็ยังอุณหภูมิก็เย็นถือว่าเย็นอยู่ แต่กลางวันก็ร้อนนิดหน่อยไม่มาก ก็เหมาะแก่การเที่ยวป่า เที่ยวน้ำตก เล่นน้ำ เด็กๆก็ชอบเลยครับ วันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะพาเด็กๆขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของน้ำตก ไม่รู้ว่าเด็กๆจะไหวไหมนะครับ คอยดูกัน ข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วนะครับ ที่นี่เขาจะปลูกข้าวโพดปีหนึ่งก็ได้ประมาณสักสองรอบ ไม่เกินสามนะ แต่ถ้าขยันหน่อยก็ได้อยู่แหละ เพราะว่าก็รับน้ำจากน้ำตกที่เรากำลังจะไปเที่ยวนี่แหละครับ
โอ้ เสียงน้ำตกไหลดังมาเลยนะครับ ยังเรายังไม่เห็นสายน้ำเลย
กลางนู่นนะลูกเอ้ย แต่ว่าเราไม่เคยไป เราไม่เคยมาทางนี้นะเราไปทางโน้นลงเรือพาเราไปทาง
จะรกหน่อยนะ เพราะว่าคนไม่ค่อยมา ท่อประปาที่เราเห็นก็คือ ท่อส่งน้ำไปไร่ข้าวโพด ที่นี่ส่วนมากเขาจะทำสวนข้าวโพดกันนะ ดูแลง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนผักชนิดอื่นๆ
เริ่มไปอ่ะก้าวขึ้นระวังนะลูก
ขึ้นมาสามขึ้นมาสามขึ้นมาสาม
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
แม่ทางนี้
แม่ทางนี้
ใครจะถือไม้ก็เอาไหมเอาไม้อะ ไม้เท้าไหม
อ่ะขึ้นไป
เขาหลัวเขาหลัว
เล่นแล้วก็ แล้วจะเล่นเกลบอยบ้านแล้วกัน
ฮะ
เราเปิดไม่ว่า
ทอดนี้เหรอมิจ้า
เราเปิดท่อนเลย
โอ้ ต้องเปิดอันนี้คือเรามาครั้งแรกนะต้องเปิดทางเลยไม่มีคนมาเดินเลยเนี่ยรอยคนไม่มีเลยอ่ะ รอยคนมายังไม่มีเลยทางเนี้ย
โอ้ยตอนนั้นเรามาเนาะเรามากับลุงหนึ่งเราไปฝั่งนู้นไง
ใช่
ไม่เราไม่ได้มาฝั่งนี้ลูกเราไปฝั่งนู้นอ้าวฝั่งนี้ไงที่เราเล่นน้ำไม่ใช่
ส่วนมากก็จะไปอีกฝั่งนึงลูกที่น้ำตกไหลลงมาสูงๆที่เราเห็นแต่ไกลอะครับ
บ้านใหญ่ๆ เราตกใจอะไรอ่ะเมื่อกี้ เราตกใจอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยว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 รอก่อน มา
ลุกขึ้นได้ไหม
จับจับกันลูกเฮ้ยมันไพ่พอยะไพ่พอยะ
โอ้โหฉันเครียดเลย โอ้แม่เครียดว่ะ
เอาเรื่องเรา จับกันนะลูก
โอ้ยเนี่ยเนี่ยไง
บ้ามาแล้ว
กลัว น้ำน้ำจะเข้าไหม ไม้จะโดนหน้าแล้วเนี่ยโอ้ย
ครับ
เฮ้ย ไป
โคตรจับแม่มา
ไหลสวยมากเลย โอ้โหเย็น อู้เย็น
โอ้ดูดิ ดูดิ
โอ้เป็นหินแล้วอ่ะ
แค่ทางแค่ทางนี้ลูกแค่ทางนี้เนี่ย รถก้าวขึ้นก่อนหมุนขึ้นไปแล้วก็จับเดี๋ยวค่อยจับมือเอาส่งมือมาให้ให้พ่อ
แน่ใจนะ
เดี๋ยวเวลาลง
ไม่หลง
ก็จะลงอีกทีนึงอีกทางนึงนะไม่เป็นไรหรอก
เราอยากไปมาคือ เรามันไปถ่ายรูปไปแล้วเราก็สวนกันเนี่ย
โอ้ อันนี้คือเรา ไม่มีร่องรอยของคนมาเดินเลยนะ ไปลูกไป
อย่า นี่ เฮ้ย
ไปลูกมา
โอ้ตอนดีๆนะล้มคางแตกนะ อุ้ยแม่
เออ ไม่จะไปเข้าใจไปเข้าใจ จอดเนี่ยแล้วกัน
ไปก่อนเลย
ไปโคตรจับโคตรมา
โอ้ยเย็น เย็นมากจะขึ้นทางไหนต่อ
ไปเลยไปเลย
ได้ โอ้ไม่ได้เตรียมน้ำมาด้วยอ่ะ
ไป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 
น้ำไม่ต้องมา มาต่อเลย โอ้สวยอ่ะ เออดูแล้วพ่อพ่อพ่อ อ่ะขึ้นมา
ดูแม่คนคิดอ่ะ โอ้สวยมากหัว หัวได้สวยมากอ่ะ สวย
อะไรอ่ะ
เนี่ยแม่คนคิดแบบเนี้ย มาต่อ น้ำพึ่งไหลแล้ว
ให้คนนำทางไปก่อน
ทางทางทางเอา เอาไปทางทาง ทางโน้น
อ๋อนี่ไงบอระเพ็ด อ๋อนี่ไงบอระเพ็ด
โอ้โห
นี่ไงบอระเพ็ดเนี่ยโอ้ยไหนเรา
เนี่ยบอระเพ็ดอ่ะ เวลาหย่านมอ่ะ
ไหนไหนเรากัดดูดิ เออ ขมปีเลยลองดู
ก็ไม่ถ่ายหน้าตัวเองอ่ะไม่เอา
อ่าเรามากัดดูดิ
ไม่เอา
เฮ้ยขมปีเลย บอระเพ็ดนี่บอระเพ็ดต้นบอระเพ็ดนี่ นี่ ขมมากเลยขมปีเลยอ่ะ โอ้ยเลยอยากเอาเป็นงูเลยดูดิ โอ้
น่าจะเป็น เป็นคนโลกอ่ะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้เราก็มากันถึงครึ่งทางของน้ำตกแล้วนะครับ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นพื้นที่เกษตร ที่รับน้ำจากน้ำตกที่นี่แหละครับ เป็นไงวิวสวยมากเลย
ไอ้ก็เดินแล้วไม่หรอ ก็เดินแล้ว จับน้องด้วย
อ้าวอยากก็ดีอ่ะ
มาจับจับจับลูกจับลูก
อ่ามา โห โห โอ้โห โอ้โห
เย็นแล้ว
ใช่เดี๋ยวมาอีกก็ได้
ทำไมอ่ะ
หน้าร้อนก็มานี่แหละสบายแล้ว
ตรงนี้แหละโคตรดีอ่ะ
โอ้โหแบบเย็นมากโอ้โหยิ่งกว่าแอร์
เรียนไปดีกว่าน่าจะเอาไอ้ตัว
เฮ้ย ไอโฟนมาตรงเนี้ยสำรวจโลกกับ
ไอ้ไก่ไอ้เหี้ย
National Geographic
สุขาโลกคันที่หนึ่งไอ้พุทธดูสุขาโลกคันที่หนึ่ง
มันอายมันอาย
เฮ้ยเฮ้ย
การเลือกใครที่หนึ่ง
ไป
ไหน ไหน ไป
ถึงแล้วเราถึงจุดสูงสุดหรือยัง ถึงแล้วนี่คือจุดสูงสุดละ
อุ้ยตอบไม่ค่อยสวยอ่ะ
น้ำใสมาก
น้ำน้ำตื้นแต่เราก็สวยน้ำตื้น
อ้าพี่ด้วย
โอ้อุ้ยตรงนั้นอะสวยมากโอ้โหใสมาก
ม่วงไงดู
ไม่ดูเหมือนมีถ้ำอ่ะเพื่อนๆมีถ้ำ
ข้างล่าง พอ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  ต้องจับนะ ก้าวก้าวไม่เอาแล้วลูกพอจับทางนี้ป่ะเขียนเขียนเรียกกูล่ะ
พุทธ
วันนี้เราพามาแบบน้ำตกแบบละเอียด
อ่า
น้ำ
เลยตั้งแต่เริ่มยันสูงสุดนะ
ไม่ดื้อหรอ